กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง โอปอพารวย ปอพารวย ปออีไตนะครับ เบิกทรัพย์นาคี เบิกทรัพย์พารวยนะครับ ครับผมวันนี้เรามีสายด่วนนะครับผมจากเซียนกรุงเทพ หรือว่าเซียนไม่ต้องกลับนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ แนวทางนะครับ หลังจากที่ FC ขอกันว่ากันเยอะนะครับ ผมบอกว่าให้ตามเซียนกรุงเทพให้หน่อยนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีกรุงเทพ เซียนกรุงเทพนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เข้านะฮะ เข้าเลขวิ่งนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ สำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะ สำหรับเซียนกรุงเทพหรือว่าเซียนไม่ต้องกลับนะครับ ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางของเซียนงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 จะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราต่อสายไปพูดคุยสอบถามแนวทางของเซียนกรุงเทพหรือว่าเซียนไม่ต้องกลับกันเลยครับผม เดี๋ยวตามแอดมินมาครับ เป็นยังไงครับ ไปตลาดมาเหรอครับผม
ครับ ไปตลาด
ครับ งวดที่ผ่านมาวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเซียนเนาะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ได้ทำหรือยังหรือว่ายังไงครับผม
ทำแล้ว ผมทำเสร็จแล้ว พอหวยออกวันหนึ่ง ผมวันหนึ่งสองวันผมก็ทำเสร็จแล้ว
ครับ
เพราะว่าผมไม่รอแล้ว ทำแล้วผมก็คอยดูมันที่มันจะออกไงทีเนี้ย
ครับ
ผมไม่ทำหลายครั้ง ผมคือผมทำทีเดียวจบ
โอ้
เพราะมันเป็นหวยสูตร มันไม่ได้หวยฝัน ไม่ได้หวยอะไร
ครับ ก็คือ FC ให้ตามนะครับผม ตามให้หน่อย เซียนกรุงเทพนะฮะ
เด็ดๆ เลยนะ
เด็ดๆ เลยเหรอครับเนี่ยงวดนี้
เออ ทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่างเลย เด็ดๆ เลยล่ะงวดนี้
โอ้ งวดนี้มีสามตัวไหมครับ
มีสามตัวนะ สามตัวบนสองหาง แล้วก็ข้างล่างอีกสามหาง แล้วก็ตัววิ่งอีก ตัววิ่งอีก
แต่วิ่งนี่เคยหลุดบ้างไหมครับ วิ่งครับ
ส่วนมากมันก็ธรรมดามาละ บางที แต่ว่าช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่หรอก
ครับ
งวดที่แล้วมามัน ผมไปเล่น 78 87 ยังไง ผมไปเล่นลอตเตอรี่ไว้ไง
เอ้า ถูกไหมครับผม งวดที่แล้วเซียนถูกไหมครับ
ถูกลอตเตอรี่สองใบสามใบ
อืม 7
มันส่วนมากมันไม่แน่นอนมันบางทีมันก็ลงข้างล่าง
ครับ
เดี๋ยวนี้แต่ก่อนมันบนบนบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันคงจะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะวันนี้นะ
งวดประจำวันที่ 1 นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แสดงว่ามีความมั่นใจเลยใช่ไหมครับผม
ใช่
ก็คือเลขเซียนมันมีไม่หลายหางนะครับผม
ครับ
ครับ
ก็ไม่ค่อยหลายหางเท่าไหร่หรอกสามตัวมีแค่สองหางบน
ครับ
แต่ที่นี่ข้างล่างมันจะมีสามตัวข้างล่างมันจะมีสองตัวไม่ต้องกลับ
แบบไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับ
เออแบบไม่ต้องกลับเลยข้างล่างนะ
ครับ ทีนี้ขอชมเลขหน่อยครับเซียนครับ
เลขวิ่งบน
วิ่งบน เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งจดก่อน
เออ
วิ่งบน
เออ
ครับ
วิ่ง 4
วิ่ง 4
1000%
1000% โอ้
จับคู่สามตัว
ครับผม
465
เรียงเลย <laughs> ถ้า 4 5 6 นี่แจ๋วเลยเนาะ <laughs> 465 ครับ
เออ 462
462
แค่นั้นแหละสามตัวสองตัวไม่สองตัวถ้าเล่นตัดอยู่ในนั้นเลย บนนะ
ตัดเอาในนี้เลยใช่ไหมครับ
ข้างล่างฮะ
ตัดเอาในนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ตัดเอาในนั้นแล้วส่วนมากผมจะไม่ค่อยเล่นหรอกสองตัวจะเล่นสามตัวเลยเวลามันมาสามตัว
กลับด้วยไหมครับผม
ก็แล้วแต่
แล้วแต่นะครับ
กลับก็โต๊ดก็ได้ส่วนมาก ไม่ต้องกลับนะ
ส่วนมากเซียนนี่ไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เซียนไม่ต้องกลับ
ข้างล่างนะ ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างนี่ไม่ต้องกลับเลยนะ
ครับ ล่างครับ
วิ่ง
ครับ
วิ่ง 5
วิ่ง 5
จับคู่
ครับผม
85
85
65
65
แล้วตัวเด่นแล้วก็ตัวรองมันมีอยู่อีกตัวหนึ่ง
ครับ
69 กับ 62 ครับ
69 กับ 62
เออ ผมจะเน้นให้นะตัวที่ผมชอบนะ
ครับ
ผม 85 กับ 69 นะ ข้างล่างนะ ไม่ต้องกลับ
85 กับ 69 นี่คือไม่ต้องกลับใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกลับ เน้นๆ ให้สองคู่ ข้างล่างนะ
ครับผม
ไอ้ 65 กับ 62 นี่ นิดๆ หน่อย
ๆ เป็นตัวรองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ตัวรองมัน แต่ว่าตัวเด่นมันมี 85 แหละ 85 85 เด่นกว่า 69
69 สองตัวนี้คือตัวเด่นเลย
ครับ สองตัวนี้คือตัวเด่นเด่นเลย เล่นได้เลยตัวสองตัวนี้
โอ้ สามตัวแล้วครับ สามตัวตัวเด่นตัวไหนครับผม คู่ไหนครับ
สามตัวเด่นมันจะเป็นคู่แรกอะ
465
465 เนี่ย
465 เดี๋ยววงกลมไว้นะครับผม
แต่ว่าเลขมันไม่สวยหรอก แต่ว่าเลขมัน 456 มันเป็นเลขเรียงไง
ครับ
มันเป็น 465
465 462 นี่คือตัวรอง
ตัวรอง
ครับ วิ่งนี่คือ 4,000% บน
พัน ใช่ ตัวเดียวเลย ไม่ต้องไปเอาตัวมาเกาะคู่เลย
4 นี่หลักร้อยเหรอครับ เซียนครับ
โอ้ ไม่แน่ แต่มันมาอยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นหลักร้อยหรือหลักสิบ
โอ้
แต่ว่าไอ้ตัวนี้บอกไม่ได้
ครับ
เกิดมันมาหลักสิบจะว่าไงล่ะ ไม่แน่นอน
ใช่ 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 ส่วน 5 ล่ะครับ วิ่ง 5 ล่างนี่มากี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
5 ล่างนี่ก็พอๆ กันนะ 4 กับ 5 นี่พอๆ กันเลย
1,000% เหมือนกันเนาะ
เออ คือกันหมด
ก็คือชุดเด่นก็คือวงกลมให้พร้อมเลยเนาะเซียนเนาะ
เออ 85 กับ 69 นะ
85 กับ 69 แน่นอนนะครับ
แน่นอน
ส่วนบนก็มี 465 นะครับผม ชุดเน้นนะครับ
นั่นแหละ
เมื่องวดที่แล้วก็ถูก 78 อยู่ใช่ไหมครับผม
ใช่
แต่ว่าในสูตรไม่มีเนาะ 78 นะครับเนาะ
ไม่มี
ครับ
สูตร 78 งวดนี้ ไอ้สูตร 78 ที่ผมทำออก นี่นะ มัน ผมเล่นสับไปสับมา มันเป็นได้ 69 งวดนี้
ครับ
มันเป็นได้ 69 นะ ข้างล่างนะ
ก็คือจับไปจับมาได้ 69 ใช่ไหมครับผม
ใช่ แต่ว่ามันไม่แน่ มันบางทีมันก็เว้นงวดออก บางทีมันควรจะ 85 มาแทนไง
โอ้ ก็เลยกันไว้นะครับเนาะ
เออ กันไว้ กันไว้ไง
ครับ
มาแน่นอน
ก็ถือว่ามีไม่หลายหางนะครับผม
มันไม่หลายหางหรอก แค่นั้นแหละ เลขมันวนกันไปอยู่นี่แหละ กลับไปกลับมาอย่างนี้แหละ
ครับ
465 462 บน
ครับ
ไม่ต้อง สองตัวไม่ต้องเอา
ครับผม
ข้างล่างเด่นตัว 85 69 ตัวรองก็ 65 กับ 62 ไม่ต้องกลับ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะเซียนเนาะ
เออ
มีโค้งสุดท้ายไหมครับผม
ว่ามันคงจะไม่มีนะมั้ง เพราะว่ามันเป็นเลขล็อก มันไม่ได้เลขความฝันนะ
โอ้ เป็นเลขล็อกใช่ไหมครับ
ครับ เป็นเลขล็อก คือล็อกแล้วมันไม่ค่อยเปลี่ยนนะ ส่วนมากอะ จะเล่นก็เล่นอยู่นี่อะ ส่วนสุดท้ายก็เล่นก็จะเล่นอยู่ในตัวนี้แหละ
ครับผม ครับผม FC จะได้ไปหยิบลอตเตอรี่อะไรได้ทันนะครับเนาะเซียนเนาะ
ไม่ต้องห่วงแน่หมู่วันนี้ก็วันที่ 19 แล้ว
ครับผม
อีกหลายวัน
อีกหลายวัน เดี๋ยว
ไปหาตรงไหนมาเทียบกันดูก็ได้
ครับผม เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวจะย้ำอีกรอบนะครับเซียนครับ
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อีกประมาณหวยจะออก 3 วัน 2-3 วันแล้วก็ย้ำมาอีกก็ได้
ได้ครับผม
ย้ำมาก็บอกตัวเก่าคือเก่าแหละ
ครับ <laughs> บอกตัวเก่าคือเก่าเนาะ <laughs> ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนกรุงเทพนะครับผม หรือว่าเซียนไม่ต้องกลับนะครับ FC ครับ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ 465 นะครับ ชุดบนนะครับ 4 มั่นใจ 1000% นะครับ ล่างมั่นใจ 1000% นะฮะ อันนี้ก็เซียนบอกมานะครับเนาะ ครับ วงกลมให้มี 85 69 คือชุดเน้นนะครับ 65 กับ 62 เป็นชุดรองนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ